การแข่งขันทักษะฝีมือช่างรุ่น Fun bike เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าที่โคตรยากจะโหดแค่ไหน
อันนี้โหดกว่าเดิมครับ
โอ้โฮ
นะ ในช่างเนี่ยมีกระดาษอยู่สองแผ่น
ครับ
ซึ่งกระดาษมันเป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้า
ครับ
ถ้าคุณอ่านและเข้าใจแล้วก็เจอโจทย์แล้วจะรู้เลยว่าคุณต้องลากเส้นจากจุดไหนไปจุด
อืม โอ้ แม่เจ้า
ซึ่งตรงเนี้ยผมจะไม่บอกนะครับว่ามันเป็นวงจรอะไรนะครับ
เข้าใจ
แต่บอกได้เลยว่า
แต่ ยากโคตร
ยากครับ เพราะว่าดูจากอาจารย์ที่เห็นนะ อาจารย์ก็ต้องมานั่งตรวจแต่ละอันเหมือนกัน
โอ้โฮ
นะครับว่าเส้นไหนเส้นเนี้ยเข้าไปถูกต้องหรือเปล่าสีอะไร
โอ้โฮ
นะครับ ก็ต้องมาดู Service Manual ด้วยเช่นกัน
อาจารย์บอกกูก็ปวดตาพอแล้ว <chuckles> อุ๊ย
อืม
นี่ นี่คือ นี่คือ Service Manual ที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ซึ่งอาจารย์
นี่คือชุดลายวงจร
เป็น wiring diagram เลยครับ
อา ลายวงจร
เป็น wiring diagram เลย
ครับผม ซึ่งอันนี้คือต้นฉบับ แต่อาจารย์ต้องมานั่งตรวจไอ้ข้างล่างที่น้อง
ใช่ครับ
ๆเขาทำอยู่
คือสถานีนี้จะเป็นดึงมาอย่างละหนึ่งวงจร
ครับผม
อา
ซึ่งหนึ่งวงจรเนี่ยมันก็จะมีสายแค่หนึ่งชุด
อือฮึ
จากสายทั้งหมด
ครับ
เราก็ต้องดูตั้งแต่ตั้งแต่แบตเตอรี่ ตั้งแต่สวิตช์ตั้งแต่รีเลย์ตั้งแต่ชุด junction ต่างๆว่ามัน
อือฮึ
เข้าไปจุดไหน มันรวมเส้นไหนไปจุดไหนแต่ละซึ่งมันจะมีคะแนน
อืม
weight คะแนนมาให้ทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาดูว่าเส้นเส้นที่เขาเขียนเข้าลายวงจรหรือขั้วที่ถูกต้องไหม
ถูกไหม? โอ้โฮ
ใช่ครับ
ครับผม ดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมบอกเลย
ต้องบอกว่าถ้าเป็น user ทั่วไปไม่สามารถทำได้แน่นอนครับถ้าไม่ได้มีการเรียนรู้ระบบมา
ไม่มีทางทำได้แน่นอนเลย รวมถึงอาจารย์ด้วย ถ้าอาจารย์ อืม ไม่เก่งจริง ตรวจข้อสอบผิดแน่นอน
โอ้โฮไม่ได้เหมือนกันใช่ครับ
สุดยอดครับ
ในตอนต่อไปผมจะพาทุกท่านไปดูว่าใครคือผู้ตัดสินหรือผู้ตรวจการแข่งขันในครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ